ข้อสอบ 27 ข้อ ถ้านักเรียนจะมานั่งอ่านละเอียดซะทุกข้อ สงสัยจะไม่ทันการ คนอ่านเก่ง ไม่จำเป็นต้องอ่านหมด แต่คนอ่านเก่ง รู้เท่าทันคำถามค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเรามารู้ทางลัดในการอ่าน Digital SAT กัน Digital SAT Shortcut ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะนักเรียนดูโจทย์ก่อนเลย วิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้การอ่านของเรียนรู้เรื่องนะคะ Dumb it down Dumb it down ก็คือทำให้ paragraph นั้นเนี่ยนะคะง่ายในการทำความเข้าใจค่ะ อย่างที่2เนี่ยนะคะนักเรียนไม่ต้อง keep detail นักเรียนพยายาม summary เรื่องราวว่าเรื่องราวเป็นเรื่องเกี่ยวกับใครหรืออะไรและเขาทำอะไร อันที่ 3 หากเรื่องราวของนักเรียนเนี่ยนะคะมีจุดเปลี่ยนนักเรียนก็โน้ตจุดเปลี่ยนอันนั้นมาด้วย อย่างที่ 4 ที่แนะนำเลยนะคะ choice ค่ะ เวลาเจอ choice ค่ะ อ่านอย่างทำความเข้าใจเขาเรียกว่า analyze the choice 4 ข้อนี้หากนักเรียนทำได้นะคะ รับรองค่ะ เป็นทางลัดในการเพิ่มคะแนนอย่างแน่นอน เราจะทวนให้นักเรียนฟังอีกทีนะคะ ในทางลัดในการเพิ่มคะแนน Digital SAT ค่ะ อย่างแรก dumb the passage down ทำให้ passage เป็นเรื่องง่าย อย่างที่2นะคะ understand the question นะคะอ่านคำถามให้แตก อย่างที่3นะคะ summarize the passage นะคะ not in detail นะคะให้ summarize passage ออกมาเป็นภาษาง่ายๆ แล้วอันที่4นะคะก็คือให้นักเรียน analyze the choice ค่ะ หากนักเรียนรู้สึกว่า choice ข้อนั้นยากเพิ่มข้อ 5 ให้ก็คือมีการ eliminate นะคะการ eliminate choice เนี่ย eliminate choice ที่มันเป็น choice ที่ bias judgmental มีการใช้ strong word เช่นมีการใช้คำว่า all most ขั้นสุด อยู่ดีๆ เปรียบเทียบอะไรกับอะไร หรือไปตัดสินสิ่งนี้ว่า bad หรือ good choice ข้อนั้นมักจะเป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้องตัดออกไปเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างโจทย์กันนะคะ โจทย์ในข้อนี้ค่ะ พูดว่า In the early days of human civilization, the barter system was a common means of trade. People exchanged goods and services directly without any standardized currency. This system has its limitation, as it relies on the double coincidence of wants and make it difficult of the store wealth. Over time, society developed currency system to facilitate trade and simplify the exchange process. ข้อนี้ถาม main idea ค่ะ ในข้อนี้เขาบอกว่าสมัยก่อน in the early day of human civilization สมัยก่อนค่ะ เขาจะใช้ระบบการค้าแบบ barter system เสร็จแล้วต่อมาเนี่ยนะคะการใช้ barter system เนี่ยมันเป็นการแลกของกันนะคะโดยที่ไม่มีเงิน ไม่มี standard currency ไม่มีเงิน แต่ระบบนี้มันมีปัญหา มันมี limitation มันมีข้อจำกัดมีปัญหานะ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เอามาแลกอ่ะมันไม่ตรงกัน มันเป็นการแบบว่า rely on double coincidence มันต้องใช้ความบังเอิญที่บ้านเธอมีข้าวบ้านฉันมีผัก มันต้องใช้ความบังเอิญสูงมากเลยนะฮะ and make it difficult to store wealth มันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะเก็บคลัง สิ่งที่จะเอาไปแลกได้ ทำให้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะ ในประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มมีระบบที่เรียกว่า currency system ระบบการเงินเกิดขึ้นมา เพื่อเป็นการแลกซื้อของกัน main idea เนี่ยนะก็เป็นการพูดถึงว่าเนื่องจากมีปัญหาในเรื่องของระบบ barter system ก็เลยทำให้เกิดระบบ currency system เกิดขึ้น เรามาดู choice กันค่ะ choice ข้อไหนที่ตรงตามที่เรา summarize เมื่อสักครู่นี้นะคะ ข้อ A บอกว่า barter system เนี่ยเป็น most efficient way ไม่น่าตอบเลยอันดับแรกนะคะ มี strong word ก็คือ most เขาไม่ได้บอกเลยค่ะว่า barter system เป็นระบบที่มันมีประสิทธิภาพที่สุด most นี่ไม่โอเคเลยนะคะ ส่วนข้อ B boy บอกว่า development of currency system led to decline human civilization ระบบการเงินเนี่ยมันทำให้ human civilization ล่มสลาย อันนี้ก็เกินไป strong word อีกค่ะ ข้อ C บอกว่า barter system เนี่ยมันมีปัญหาก็เลยทำให้มี currency system ตรงตามที่ predict วงเลยค่ะ ก็ได้คำตอบนะคะแล้วก็choice ข้ออื่นก็ไม่ดูละแล้วเสร็จแล้วนักเรียนก็ pick it up แล้วก็เลื่อนข้อต่อไป เห็นไหมคะว่าในการทำ Digital SAT ต้องการความเร็วความฉมังนะคะเพราะฉะนั้นอ่านออกตอบได้แล้วลุยข้อต่อไปเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคิดนานวนไปวนกลับ อันนั้นแสดงว่าเรามีปัญหาเรื่องการอ่านละนะคะรับรองค่ะ ลองใช้วิธีนี้ดูคะแนนพุ่งอย่างรวดเร็วแน่นอนค่ะ